สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายจาก Ford RMA นะครับ วันนี้โจจะพามาดูรุ่นที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือว่าหลาย ๆ คนที่ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่ามี สี่คูณสี่ รุ่นนี้ด้วยนะครับ รุ่นนั้นก็คือ Next Gen Ranger Sport นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เหมือนกัน แล้วก็ระบบ สี่คูณสี่ เหมือนกันครับ เฟี้ยวมาก คุ้มมาก มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูครับ อย่างแรกเลยครับ เอ่อโคมไฟหน้าครับ เห็นไหมฮะ โคมไฟหน้ามีไฟ Daylight ตัว C นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ หลอดไฟสีขาวนะครับ เพิ่มความสว่าง วิ่งทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ความชัดเจนแล้วก็มุมมองการขับขี่ดีมากๆนะครับ ส่วนต่อมาครับ แผงกระจังหน้านะครับ แล้วก็โลโก้ Ford แบบใหม่ครับ เป็นไงฮะ เพื่อให้ต้องบอกก่อนว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถทางยุโรปนะครับ ออกแบบมาสไตล์อเมริกันแท้ๆเลยนะครับ เป็นรูปลักษณ์มาจาก เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ พร้อมกับนี่ครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มีไฟตัดหมอก ไฟ Daylight ตัว C แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี สีขาว เป็นไงฮะ อันนี้แค่ฟังก์ชันเริ่มต้นนะ นี่แค่พาดูภายนอกนะครับ ยังน่าสนใจขนาดนี้ ต่อมาครับ ด้านข้างครับ นี่ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะครับ เป็นลายสปอร์ตมาจากโรงงานเลยนะครับ เข้ากับตัวรถ match กับตัวรถ ทุกอย่างทางวิศวกรได้ออกแบบมาให้ match กับรถทุกอย่างแล้วครับ พร้อมใช้งาน สี่คูณสี่ โดยที่ลูกค้าออกไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยครับ นะฮะ ต่อมาครับ กระจกข้างนะครับ กระจกข้างแบบหูช้างไฟฟ้าด้วยนะครับ เวลาที่ลูกค้าเอ่อล็อกรถนะครับ หรือปลดล็อกรถ หูกระจกพับเองเปิดเองนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกระจกข้างด้วยนะครับ สวยงามกันไปเลย แล้วก็กระจกบานใหญ่มาก ทำให้เราเห็นด้านมุมอับได้กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็ save ในเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้วยตัวของตัวกระจกป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะเฉี่ยวชนหรือว่าเรามองไม่เห็นนะครับ กระจกหูช้างมีประโยชน์มากนะครับ ต่อมาครับ ตัวมือจับครับ ต้องบอกก่อนว่าตัว Next Gen Ranger ของเราเนี่ยที่เป็นตัวสปอร์ตตัวนี้นะครับ เป็นกุญแจสตาร์ทแล้วนะครับ push start นั่นเองนะครับ สามารถ touch screen จากที่มือเปิดได้เลยนะครับ เวลาที่ลูกค้าจะล็อกรถก็แค่กุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ แตะเพื่อล็อกนะครับ แล้วก็สอดมือเข้าไปเพื่อปลดล็อก เป็นไงฮะ ระบบนี่เริ่มยังไม่ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ อันนี้แค่ภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ มีประโยชน์ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้จริงทุกอย่าง ส่วนต่อมาครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้เลย นี่ครับ ที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายครับเพิ่มความสะดวกสบายในการหยิบของจับของนะครับแล้วก็ปีนขึ้นรถเพื่อไปเอาของหรือว่าปีนขึ้นไปอยู่บนท้ายกระบะได้ง่ายมากขึ้นครับ เพราะว่าบางทีเราจะไม่ต้องเหยียบล้อรถแล้วเนาะเรามีที่เหยียบมาให้เลยเป็นไงครับออกแบบมาใช้งานได้ทุกส่วนนะบอกก่อน ต่อมาครับ ตัวขอบกระบะครับขอบกระบะท้ายเนี่ยของเราเนี่ยจะมีรูเจาะจากโรงงานเลยนะครับเผื่อเวลาที่ลูกค้าต้องการจะยึดของหรือติดอุปกรณ์เช่น roll bar หรืออะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเจาะตัวรถแล้วนะเรามีรูให้นะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าสมมติว่าติดแล้วถอดออกนะครับเราก็มีฝาปิดมาให้เลยกับตัวรถ นี่ฮะฝาปิดตัวกระบะท้ายนะครับที่เป็นรูนะครับน้ำไม่เข้าแน่นอนนะครับไม่เสียหายไม่ชำรุดไม่ต้องเจาะตัวรถ นะฮะ ส่วนต่อมาครับ ไฟท้ายครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ โคมไฟใหญ่ครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับไฟเบรก ไฟถอยนะครับชัดเจนสว่างนะครับไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะครับสว่างมากๆนะครับ มาใหม่เลยครับนี่ ตรงนี้เลย กล้องมองหลังครับ กล้องมองหลังนี่คือจะบอกว่าทั้งเร็วแล้วก็ความคมชัดคมชัดมากนะครับรายละเอียดนี่คือแบบเหมือนเปิดในโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์เลยครับกล้องหลังของเราชัดมากนะครับแล้วก็เหนือเหนือกล้องขึ้นไปอีกเนี่ยจะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงฝาเปิดท้ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่พูดไม่ได้เลยก็คือฝาท้ายแบบ Easy Lift นะครับก็คือ ผ่อนแรงนั่นเองนะครับ นี่ฮะ เบาๆนี่นิ้วเดียวเลย เป็นไงครับ นิ้วเดียวเปิดปิดได้เลยครับ นะฮะ และที่สำคัญนะครับตัวฝาท้ายของเราเนี่ยยังออกแบบมาเพื่อสำหรับอุปกรณ์ช่างหรือว่าเทคนิคต่างๆด้วยนะครับจะมีตัวยึดติดกับอุปกรณ์ตรงนี้ด้วยนะครับเครื่องมือช่างต่างๆนะครับสามารถสอดและยึดได้เลยและที่สำคัญตรงพวกนี้นะครับมีไม้บรรทัดวัดให้ด้วยนะครับ รถเราออกแบบมาเพื่อใช้งานได้ทุกส่วนจริงๆนะครับ นี่ฮะส่วนกระบะท้ายนะครับกระบะท้ายของเราเนี่ยลึกมากกว้างมากแล้วก็เป็นดีไซน์ใหม่ด้วยดีไซน์ใหม่ยังไงนะครับก็คือตัวซุ้มล้อเนี่ยเราปรับให้เล็กลงครับแล้วก็ทำให้กว้างขึ้นนะครับให้กระบะกว้างขึ้นได้บรรทุกของได้เยอะขึ้นจุเยอะขึ้นนะครับแล้วก็วางของได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ ครับ เป็นไงฮะ ต่อมาครับกันชนท้ายนะครับนี่เห็นไหมฮะ กันชนท้ายก็เป็นแบบใหม่ด้วยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาขึ้นหรือว่าถ้าไม่ไม่สะดวกขึ้นทางด้านข้างขึ้นทางด้านหลังนะครับง่ายมากครับนี่ ขึ้นได้เลยครับ ขึ้นได้เลย นะฮะ มาครับในส่วนต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในตัวของช่วงล่างนะครับช่วงล่างเนี่ยต้องบอกก่อนแชสซีของเราเป็นแชสซีชิ้นเดียวนะครับเพื่อออกแบบมาให้บรรทุกของหนักนะครับแล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ง่ายนะครับออกแบบและตอบโจทย์มาให้สำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าจะผู้หญิง คนตัวเล็กคนตัวใหญ่คนตัวสูงนะครับเราออกแบบมาให้ทุกรุ่นทุกวัยได้ขับขี่กันนะครับแชสซีของเราเป็นแชสซีชิ้นเดียวครับแล้วก็ด้วยความพิเศษของกว่านั้นก็คือช่วงล่างของเราโช้คเนี่ยจะไม่ได้อยู่ภายในรถแท็กซี่แล้วนะออกแบบมาใหม่ครับโช้คจะอยู่นอกแชสซีเพิ่มความนิ่มนะครับเพราะว่ารถเราเนี่ยจะไม่ได้เน้นแค่เรื่องบรรทุกนะครับ บรรทุกของอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช่ละรถกระบะตอนนี้ของเรานะครับเป็นทั้งบรรทุกของเป็นทั้งรถครอบครัวได้ด้วยนะครับที่ต้องย้ายออกมาอยู่นอกแชสซีเนี่ยเพื่อที่ว่าให้รถเราขับนุ่มขับสบายนะครับ มากขึ้นแล้วก็ให้ช่วงล่างเนี่ยมีอิสระมากขึ้นครับ เป็นไงแค่ช่วงล่างนี่ก็สุดยอดแล้ว ทุกส่วนทุกอย่างนะครับของเราใช้งานได้จริงครับ ส่วนต่อมาพูดถึงในเรื่องของที่ลูกค้าชอบถามกันว่าเอ่อเหล็กของเราหนาแค่ไหนปลอดภัยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูตรงช่วงนี้ครับ นี่ฮะ ช่วงเหล็กของเราเนี่ยลูกค้าสังเกตเลยนะครับทุกครั้งที่ลูกค้าได้ไปดูรถฟอร์ดหรือว่าดูได้จับหรือว่าได้เคยเห็นเนี่ยครับเปิดประตูปิดประตูเนี่ยลูกค้าจะได้ยินตลอดเสียงตุบตุบตุบนะครับ หนึบหนึบนะครับเพราะว่า นี่ฮะตัวเหล็กของเราเนี่ยจะหนามาก safe ในเรื่องของเวลาที่เกิดอุบัติเหตุทางด้านข้างนะครับหรือว่ามีใครมาเฉี่ยวมาชนทางด้านข้างเนี่ยจะไม่ไม่เข้าถึงห้องโดยสาร นะครับเป็นระบบ safety อีกแบบหนึ่งออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เปิดประตูมาเนี่ยเราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งครับก็คือตัวยางนี่ฮะ อันนี้คือหนึ่งชั้นอันนี้คือสองชั้นครับ ยางของเราเนี่ยออกแบบมาสองชั้นหนึ่งเก็บเสียงนะครับสอง รถเราลุยน้ำได้แปดสิบเซนนะครับยางพวกนี้เนี่ยเวลาที่เราขับนะครับเสียงลมเนี่ยโอกาสที่จะเข้ามาห้องโดยสารเนี่ยน้อยมากๆครับ แล้วก็เวลาลุยน้ำเนี่ยยางของเราเป็นแบบสองชั้นนะครับซับแรงน้ำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าถ้าขับรถลุยน้ำแล้วรถจะเข้าห้องโดยสารนะครับ สบายมากมาครับส่วนต่อมาครับเดี๋ยวโจจะพาไปดูภายใน ว่าสปอร์ตคันนี้นะครับ Next Gen Ranger Sport คันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็พิเศษยังไงดียังไงโจพาไปดูครับ ส่วนภายในครับ คันนี้เนี่ย เบาะเป็นเบาะหนังแล้วนะครับแล้วความพิเศษของเบาะนะครับคือมีคำว่าสปอร์ตปักที่เบาะด้วยนะครับ ส่วนภายในเนี่ยจะบอกว่าออกแบบมาสปอร์ตมากหรูหรามากนะครับ มาครับชิ้นแรกเลยที่เราจะพูดถึงกันก็คือพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามอเตอร์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะย้อนกลับมาที่โจบอกเมื่อกี้นะครับว่ารถเราเนี่ยขับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับแล้วก็ทุกรูปสรีระนะครับเพราะว่าด้วยตัวของช่วงล่างกับพวงมาลัยเราเนี่ยทำงานสัมพันธ์กันครับทีนี้เนี่ย ทัศนวิสัยของการขับขี่เนี่ย รถเราเนี่ยจะมองเห็นได้กว้างนะครับ ภายนอกอาจจะลูกค้าที่ยังไม่เคยขับ หรือว่ามองดูว่าอาจจะขับยากเพราะรถมันใหญ่นะครับ ผมบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่สำหรับ Next Gen Ranger Sport คันนี้แน่ๆนะครับ ถึงรถเขาจะดูใหญ่ แต่รถทัศนวิสัยการมองเห็นของเราเนี่ยดีเยี่ยมครับ แล้วก็ขับง่ายมากนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยจะเป็นดิจิตอลสีนะครับ สามารถเลือกโหมดดิจิตอลได้นะครับ ถ้าชอบแบบเป็นตัวเลขเป็นดิจิตอล แต่ถ้าชอบแบบความคลาสสิกนะครับ แบบเป็นกลมๆนะครับ รอบไมล์กลมก็ดูได้เหมือนกันนะครับ มีทั้งเปิดทั้งตัวมาตรวัดความเร็วรอง แล้วก็รอบเครื่องนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ส่วนต่อมาครับ ไฟหน้าของเราตัวนี้นะครับ Next Gen Ranger Sport เป็นไฟหน้า แบบมีออโต้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลย ถ้าเวลาที่เราบรรทุกของหนักนะครับ แล้วน่าจะยกใช่ไหมรถปกติแล้วถ้าบรรทุกของเนี่ยน่าจะยกนะครับ ของเราเนี่ยมีตัวปรับระดับไฟให้ได้ด้วย จะได้ไม่ส่องรถแยงตาคันข้างหน้านะครับ มาต่อมาครับ นี่เลยพวงมาลัยพวงมาลัยเนี่ยนอกจากเป็นไฟฟ้าแล้วยังมีฟังก์ชันลูกเล่นอีกนะครับ เช่น ระบบ cruise control ครับ cruise control เนี่ยสามารถล็อกความเร็วตามที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ limit control ล็อกความเร็วได้นะครับ เหมือนกันทำงานคล้ายๆ cruise control เพียงแต่ว่าเราจะเหยียบไม่เกินที่เราตั้งไว้นะครับ สมมุติตั้งไว้ที่ แปดสิบ เราก็จะไม่สามารถเหยียบเกิน แปดสิบ นะครับ จะแตกต่างจาก cruise control นิดหน่อยแค่ในเรื่องของจำกัดความเร็วนะครับ ส่วนต่อมาครับ เอ่อของเราเนี่ยจะบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยก็ได้ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ด้วย ของเรามี sync นะครับ สั่งงานเสียง เราสั่งงานเสียงได้ด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มนะครับ ใช้สั่งงานภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ทั้งวิทยุนะครับ โทรหานะครับ อุณหภูมิตั้งค่าในรถนะครับ ได้หมดเลย แล้วก็ พวกปุ่มเครื่องเสียงนะครับ control จากพวงมาลัยได้เลยนะครับ ใช้งานง่าย ๆ มาเลยครับ ต่อไปอีกอย่างหนึ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้เลยก็คือไฮไลท์ของคันนี้เลยนะครับ ก็คือหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ สิบ นิ้วนะครับ touch screen เป็นหน้าจอสีเหมือนกันนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง และที่สำคัญเลยหน้าจอของเราเนี่ยสามารถต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเพียงลูกค้าต่อบลูทูธนะครับ แล้วกดเชื่อมต่อเป็น Apple CarPlay ใครที่ใช้ iPhone ใช้ Apple CarPlay นะครับ ส่วนใครที่ใช้ Android ใช้ Android Auto เขาจะลิงก์ขึ้นให้เลยครับว่าต้องการเปิดการใช้งาน เพียงแค่นั้น map เราก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ พร้อมกับฟังเพลงนะครับได้เลย อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวหน้าจอเนี่ยสามารถควบคุมและ control ในเรื่องของแอร์ระบบแอร์ทั้งหมดได้เลยนะครับ เช่นอุณหภูมิ หรือว่าพัดลมนะครับ หรือว่าเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านล่างของใต้จอครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะเอาจริงๆแล้วอ่ะ เพราะว่าปกติแล้วผมก็ ไม่เคยเห็นนะ ที่รถราคาประมาณนี้ หรือว่าขนาดนี้เนี่ยจะมีแท่นชาร์จไร้สายอ่ะ ไม่ไม่ค่อยเห็นนะ แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายไม่พอนะครับ มีเรามีสายชาร์จที่เป็นหัว ยู เอส บี แล้วก็ Type C รองรับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะหมดปัญหาเรื่องการแย่งกันชาร์จแบตนะครับ เวลาเดินทางกันหลายคน มาครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลย ไฮไลท์ของ สี่คูณสี่ เพราะว่าเขาจะมีแค่ สี่คูณสี่ นะครับ ก็คือ ที เอ็ม เอส Mode นะครับ เราสามารถโหมดปรับโหมดโดยการหมุนจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกการใช้งานแบบ สี่คูณสอง นะครับ หรือ สี่คูณสี่ หรือว่า สี่คูณสี่ แบบ low หรือก็ สี่ สี่ แอล นะครับ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับ เลือกตามโหมดการใช้งานของเรา เราอยากใช้โหมดไหนเราหมุนไปโหมดนั้นนะครับ และหน้าจอเขาจะแจ้งเตือนว่าให้เราอยู่ที่โหมดการขับขี่ไหนนะครับ ง่ายๆ สะดวกสบาย ใครที่ไม่เคยขับเคลื่อนสี่ล้อ หรือว่าใครไม่เคยขับ สี่คูณสี่ เนี่ย ขับง่าย เข้าใจง่าย เพียงแค่คุณเลือกโหมดที่คุณจะขับ เขาจะปรับให้เอง หรือว่าคุณต้องไปกดให้เขา แต่เขาจะขึ้นหน้าจอเตือนคุณแค่นั้นเองครับสำหรับที่ลูกค้าไม่เคยขับ สี่คูณสี่ มาก่อนนะครับ อาจจะกังวลหรือว่าอาจจะไม่รู้ว่าขับขับยังไงใช้ยังไงนะครับ ตรงนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เพียงแค่คุณเลือกโหมดที่คุณต้องการจะใช้ เขาจะแจ้งเตือนให้ว่าคุณสามารถใช้ระบบ สี่คูณสี่ สี่คูณสอง หรือว่า สี่คูณสี่ แบบ low นะครับ ส่วนหัวเกียร์ครับ หัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์ หก speed นะครับ เรื่องของตัวเฟืองเกียร์เนี่ยผมจะบอกว่า smooth มากนะครับ ใช้งานได้ง่ายมาก แล้วก็ถ้าเกิดโหมดที่ออโต้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอยู่ที่ตัว D ใช่ไหมครับ คันนี้เนี่ยมีแบบ manual ด้วยนะ manual โดยการที่เราเลื่อนไปที่เกียร์ M นะครับ แล้วกดบวกลบนะครับ เราก็สามารถ control เป็นแบบ manual ได้เลย หรือว่าเราต้องการรอบสูงๆก็ใช้เป็นเกียร์ M ได้เลยนะครับ ก็คือ manual นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับ กระจกมองหลังนี่ กระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังตัดแสงแล้วนะครับ เป็นไง เวลาขับรถตอนกลางคืนนะครับคันข้างหลังเปิดไฟสูง เราไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะเกิดอุบัติเหตุเวลาที่รถคันข้างหลังเปิดไฟสูงส่องเข้าตาเราเราจะมองไม่เห็นทัศนวิสัยเวลาขับรถตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ตัดแสงและลดแสงให้ด้วย เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าเวลาขับทั้งกลางวันและกลางคืนเนาะมาครับ หลายๆท่านคงอยากรู้แล้วว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์เท่าไหร่ห้องเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวผมพามาชมครับ ต้องบอกก่อนว่าโฉมนี้นะครับ เราไม่ได้ขายแค่ในประเทศไทยนะครับ เราขายและส่งออกด้วยเพราะว่าฐานผลิตเราอยู่ในประเทศไทยเนาะเป็นรายผลิตใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยฝาเปิดฝาฝากระโปรงนะครับ เราจะไม่ได้อยู่ข้างคนขับแล้ว เราจะอยู่เป็นฝั่งข้างคนขับแทนนะครับ ส่วนที่ใครกำลังสงสัยอยู่นะครับว่าเฮ้ยไปอยู่ข้างคนไปอยู่ข้างคนขับแล้วทำไมมันก็เปิดยากสิดูแลรักษาภายในยากสิ ไม่ใช่ครับ รถของเรานะครับ สามารถตรวจเช็คเรื่องของของเหลวนะครับ ผ่านหน้าจอได้เลย หรือว่าแอปพลิเคชันของเรานะครับ Ford Plus มีการเชื่อมต่อ Ford Plus เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถดูของเหลวนะครับ เช่นน้ำมันเครื่องนะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เช็คได้เลยทั้งหน้าจอและก็ Ford Plus แอป Ford Plus นะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับเหลือกี่กิโลเช็คใน Ford Plus ได้เลยนะครับ ส่วนห้องเครื่องเนี่ยผมจะบอกว่า ว้าวมากๆ นี่ฮะ ห้องเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆเนี่ยห้องห้องเครื่องของเราเนี่ย ตัวเครื่องเราเนี่ยจะอยู่ลึกใช่ไหมครับ เพราะว่าป้องกันการเกิดอุบัติเหตุชนจากข้างหน้านะครับ รถของเราเนี่ยจะไม่เสียหายถึงตัวห้องเครื่องนะครับ หรือว่าตัวเครื่องโดยตรงนะครับ อันนี้เป็นระบบ safety แล้วก็เป็นการวิธี save อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาละถึงสุดท้ายแล้วลูกค้าคงอยากรู้แล้วว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดฟังก์ชันที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ แล้วลูกค้าก็จะคิดว่ามันคุ้มกับราคาไหม ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับกับฟังก์ชันที่ได้ แล้วก็เทคโนโลยีที่ได้ ความปลอดภัยที่ได้ที่สุดของที่สุดจริงๆครับ คันนี้นะครับ Next Gen Ranger Sport นะครับ สี่คูณสี่ คันนี้ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก หรือว่าอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีด้วยนะครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เป็นไง ราคาจับต้องได้ครับ ฟังก์ชันที่ได้คุ้มมากๆกับราคานี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ คันนี้เป็น diff lock ไฟฟ้านะครับ เหมาะสำหรับออฟโรดมากๆนะครับ ราคาขนาดนี้ ฟังก์ชันขนาดนี้ ไม่ต้องลังเลแล้วครับ ใครสนใจยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เราเลยครับ Ford RMA นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ แต่ว่าไม่สะดวกเข้ามานะครับ สามารถ inbox มาหาเราได้นะครับ หรือว่าทักข้อความมาหาเราได้นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้โจด้วยนะครับ ยังไงก็วันนี้โจขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ